สวัสดีครับ เพลงครับสำหรับในคลิปนี้จะพามาดูสเปคคร่าวๆนะครับของแท็บเล็ตจากค่าย SAMSUNG ที่เพิ่งเปิดตัวและวางจำหน่ายไปในรุ่นล่าสุด นั่นก็คือรุ่น Samsung Galaxy Tab A8 นะครับ หากใครกำลังรอทางด้านของแท็บเล็ตเพื่อใช้ในการเรียนออนไลน์ หรือว่าของทาง SAMSUNG อยู่นะครับ ในรุ่นนี้ก็ได้เปิดตัวออกมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแท็บเล็ตในรุ่นของ Galaxy Tab A8 จะให้สเปคอะไรมาบ้าง ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ Samsung Galaxy Tab A8 เปิดตัวและวางจำหน่ายนะครับในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง เรียกได้ว่าเปิดตัวและวางจำหน่ายไปสดๆร้อนๆเองนะครับสำหรับจอมาพร้อมกับจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี มีขนาดอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล เป็นความละเอียดแบบ ดับเบิลยู เอ็กซ์ จี เอ Plus นะครับสำหรับทางด้านของค่า พี พี ไอ จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบหก พี พี ไอ สำหรับวัสดุของ Samsung Galaxy Tab A8 รุ่นนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับบอดี้โลหะนะครับ เน้นความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการวางกล้องนะครับ ก็จะวางไปที่มุมซ้ายของตัวเครื่องเป็นรูปของวงกลมนะครับและเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของชิปเซตกันบ้างนะครับสำหรับ Galaxy Tab A8 รุ่นนี้ มาพร้อมกับชิป Unisoc ที หกหนึ่งแปด Octa-Core ความเร็วของชิปรุ่นนี้จะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู ใช้เป็น Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม พี สอง มาต่อกันที่เรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ครอบทับมาด้วย One ยู ไอ Core สามจุดหนึ่ง แรมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุ สี่ กิกะไบต์ รอมมีให้เลือก หนึ่ง ความจุเช่นกันครับ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แต่ว่าหากใครที่ใช้งานมากๆนะครับ หรือต้องการถ่ายภาพหรือเก็บข้อมูลเยอะๆ ก็สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้อีก หนึ่ง เทราไบต์ นอกจากนั้นนะครับ ในเรื่องของกล้อง Galaxy Tab A8 ให้กล้องหลังมา หนึ่ง เลนส์ ความละเอียดนะครับที่ให้มา แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซลในส่วนของทางด้านบลูทูธนะครับ รุ่น Galaxy Tab A8 ก็ให้บลูทูธมาเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ พอร์ตการเชื่อมต่อให้มาเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C สองจุดศูนย์ รุ่นนี้นะครับ ให้รูหูฟังมาด้วยนะครับ มีขนาดอยู่ที่ สามจุดห้า มิลลิเมตร มาพร้อมกับลำโพงรอบทิศทาง สี่ ตัวนะครับ ระบบเสียงเป็น Dolby Atmos สำหรับทางด้านของความจุแบตเตอรี่ให้ความจุแบตเตอรี่มาที่ เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ สีมีให้เลือก สาม สี สีเทา สีเงิน และสีชมพูนะครับ เรามาปิดท้ายในเรื่องของราคากันบ้างนะครับ ราคาของ Samsung Galaxy Tab A8 รุ่นนี้มาพร้อมกับรุ่น Wi-Fi และรุ่น แอล ที อี หรือใส่ซิมได้นะครับ ราคาของรุ่น Wi-Fi วางจำหน่ายอยู่ที่ราคา เก้าพันเก้า ร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนราคาของรุ่น แอล ที อี หรือใส่ซิมได้ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ ก็จำหน่ายทั้งช่องทางออนไลน์นะครับ อย่างเช่น ซัมซุง ดอท คอม รวมไปถึงร้านค้าที่ร่วมรายการหรือช็อปต่างๆด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นสเปคคร่าวๆของแท็บเล็ตในรุ่นของ Samsung Galaxy Tab A แปด ที่เราได้นำมาฝากกันในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจได้ไม่มากก็น้อย หากในคลิปมีอธิบายรายละเอียดอื่นใดที่ผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แนะนำให้หาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะซื้อด้วยนะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ